สวัสดีค่ะ ชื่อศิวพรราชวงศ์ค่ะ จากบริษัทมิสโคโค่ประเทศไทยจำกัดค่ะ บริษัทเริ่มแรกก็มาจากผลิตภัณฑ์สารสกัดจากไชเท้าค่ะ เป็นน้ำสกัดไชเท้าที่เอามาเช็ดหน้าค่ะ แล้วก็เอามาผสมครีม เซรั่มน้ำตบ แล้วก็สบู่ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มปลูกข้าวสาลีต้นอ่อน แล้วก็คั้นน้ำขาย เริ่มจากการปลูกคือสั่งเมล็ดมาแล้วก็มาแช่ แช่นี่ก็คือแช่ค้างคืนแล้วก็เอามาพักเอาไว้ 24 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็เอามาปลูกปิดเอาไว้ประมาณ 2 วันค่ะ แล้วก็คือมีรดน้ำบ้าง หลังจาก 2 วันนี้แล้วก็จะเปิดให้จะมีต้นอ่อนเขียวขึ้นมา แล้วก็มีอายุ ถึง 7 วันแล้วก็ตัดไปคั้นได้เลยค่ะ แล้วก็ได้ 2 รอบ แล้วรอบที่ 3 เนี่ยเราอยากจะได้ ประโยชน์เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง เราก็อยากจะต่อยอดเพิ่มขึ้นนะคะ จนมาเจอ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 8 เนี่ยนะคะ แล้วก็เข้าโครงการนี้ก็มีโอกาสได้ คุยกับอาจารย์ แล้วก็ปรึกษากันว่า จาก ผลิตภัณฑ์ต้นอ่อนเนี่ยค่ะ เราจะมาทำรอบที่ 3 ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็แนะนำทำเซรั่มดีไหมอะไรอย่างเงี้ยลองทำเซรั่มดูต้นอ่อนเนี่ยค่ะ ไปทดลองเป็นเซรั่มปรับสูตรมาให้เราลองใช้ดูนะคะ อาจารย์ก็ได้มา สอนวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมยังไงอะไรเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็ จนมาเป็นเซรั่มที่ โอเคสวยสูตรใช้ได้ค่ะ แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ด้วยค่ะ คิดว่าส่วนผสมของเขาอ่ะมันน่าใช้หมดทุกตัวเลย หลายตัวที่แบบสรรพคุณเนี่ยดีมากน่าจะ ทำให้เราเนี่ยทำการค้าได้ ดียิ่งขึ้นอ่ะเพิ่มยอดขายได้มากกว่าเดิมอะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 8 หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัย Suandusit นะคะ ขอบคุณที่ เราได้มาร่วมโครงการนี้นะคะ แล้วก็มาทำให้เราเนี่ย มีผลิตภัณฑ์เพิ่มจะได้มีลูกค้าใหม่ๆ เพิ่มขึ้น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพรบูฮวดนะคะ จากหลักสูตรวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย Suandusit ค่ะ ต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์วิตามิน และก็แร่ธาตุต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นแหล่งที่ดีของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เดิมเนี่ยผู้ประกอบการนะคะก็จะมีการทำน้ำที่เป็นเครื่องดื่มจากต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ ซึ่งเขาจะมีรอบการตัดได้แค่ 2 รอบนะคะ ในส่วนของรอบที่3เนี่ยจะใช้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงนำส่วนที่เหลือที่เป็นเวสแล้วนะคะมาทำให้เพิ่มมูลค่ามากขึ้น โดยการนำมาเป็นส่วนผสมในการทำเครื่องสำอางบำรุงผิวค่ะ เราจึงนำตัวสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ มาใช้ร่วมทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ก็คือทำในรูปแบบของ Whitening Serum นะคะ มีส่วนผสมนะคะของสารอื่นๆ เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เช่น มีวิตามิน B3 สารสกัดถั่วมอสนะคะ สารไวโตนิลจากสาหร่ายสีแดงนะคะ ช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ มีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ สารสกัดจากมอย 72 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัวสารสกัดโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นผิวได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวแห้งนะคะ ผิวที่ขาดความชุ่มชื้น มีปัญหาริ้วรอยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันนะคะ ลงบำรุงผิวก่อนทาครีมกันแดด หรือว่าทาก่อนนอนได้เลยค่ะสำหรับกระบวนการผลิตเซรั่มนะคะ ทางอาจารย์ก็พยายามปรับให้กระบวนการเนี่ยง่ายไม่มีความซับซ้อนนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถทำได้เองแล้วก็ผลิตได้เองนะคะ โดยที่เราก็จะใช้ตัวขึ้นเนื้อเจลเซรั่มเนี่ยก็คือตัวสารเซปิแม็กเซนนะคะ เพียงตัวเดียวที่สามารถเติมในส่วนของน้ำนะคะ ส่วนของน้ำมัน แล้วก็สารสกัดต่างๆนะคะ ที่เป็นสารช่วยบำรุงผิวเนี่ย ลงไปได้เลย แล้วก็กวนผสมจนเข้ากันดีนะคะ ซึ่งสูตรนี้สรรพคุณข้อดีก็คือ ด้วยความที่เราอยากให้เป็นสูตรผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นสูตรนี้นะคะ เราสามารถที่จะ เคลมได้ว่าเป็น preservative free นะคะ แล้วก็เป็น oil free ด้วย จึงเหมาะกับคนที่ ผิวอ่อนแอบอบบาง ระคายเคืองง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ